บ้านสวนติดคลอง คลองสาธารณประโยชน์คลองยาง ตำบลนาดี อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี ท้ายติดคลองสาธารณประโยชน์ มีบ้านหนึ่งหลัง พร้อมพื้นที่โรงจอดรถ พื้นที่เก็บของ ทุกอย่างในนี้ให้กับคุณลูกค้าไปทั้งหมดเลยนะครับ ไฟฟ้าใช้พลังงานแสงอาทิตย์ น้ำใช้น้ำจากบาดาลนะครับ โดยใช้ระบบพลังงานแสงอาทิตย์สูบขึ้นมาใช้โฉนดคุดแดงนส.4 จเนื้อที่ 300 ตารางวา แปลงนี้ให้คุณลูกค้าที่สนใจครับ ในราคา 600,000 บาท ราคานี้รวมโอนให้กับคุณลูกค้าไปเลย มาสัมผัสบ้านสวนริมคลองวิวเขา พื้นที่ตำบลนาดี อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรีโฉนดคุดแดงนส.4 จพร้อมโอนให้กับคุณลูกค้า สนใจติดต่อธาราเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 0860188856 08601ตอง856 ครับธาราอสังหาปราจีนยินดีพาคุณผู้ชมคุณลูกค้า เข้าชมที่ดินแปลงนี้ผืนนี้ ตำบลนาดี อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี ห่างตัวอำเภอประมาณ 6 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ
มือจึงเก่งเกษตรใช้งานได้คงทน บ้านสวนติดครองพร้อมให้คุณสนอง แท้รับบริการอย่างแข็งขันไม่เป็นบอกว่า ลูกขอคือรักก็แทนที่เราคงมัน